คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงขี้บ่นนะ มา มีคนขอมาอยากเห็นลุงเล่นเลขชอบของลุงนะ8คูณ14ในช่องนี้นะ ดูว่าจะชนะไหมโอเค จัดให้กับทุน 3,000 บาทนะ ก่อนที่จะไปปั่น8คูณ14กัน ขอพาเข้ามาดูบรรยากาศในกลุ่มรอบเย็น วันนี้นะไม่ได้ไปไหนก็ลองดูกัน Lucky Time รอบต่อไปก็น่าจะเป็น1 ทุ่มก่อนที่จะถึง1 ทุ่มก็มาดูบรรยากาศอื่นกันก่อนนะ จะเห็นว่ามีการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคึกคักนะทั้งวี่ทั้งวันนะเกมนี้เล่นได้เกมนี้จ่ายเกมนี้แตกแอดมินมาลงวิธีเล่นวิธีปั่นของแต่ละคนว่าเล่นยังไงปั่นแบบไหนดี บางคนเอามาหาข้อมูลจากในนี้ถือว่าเป็นความคิดที่โอเคเลยนะสำหรับลุงมองว่าแจ่มเชียวนะนี่ล่าสุดนะนับผีนะไม่เล่นไม่เล่นก่อนเล่นแปะก่อนขอมาก็ลองเล่นให้นะใครอยากจะเข้ากลุ่มแบบตะกี้นะลิงก์คอมเมนต์แรกนะทิ้งไว้ให้นะขอใช้ทุน 3,000 บาท ลุงจะขอขยับ bet 10สัก80หมุน auto turbo ก่อน ขอเวลาทำใจสัก80หมุนก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาเล่นกันนะ อยากเห็นว่าข้างนอกมันจ่ายยังไงนะ อุ๊ยลุงลืมเปิดเสียงเกมเดี๋ยวหยุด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 ก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวลุงขอออกไปเปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งก่อนพอดีไม่ได้ใส่หูฟังก็ไม่รู้นะว่ามันไม่มีเสียงเกมเดี๋ยวลุงขอไปเปิดเสียงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับเข้ามาลูก โอเคกลับมามีเสียงแล้วตกลงสรุปมันไม่ได้อยู่ข้างนอกเมื่อกี้จริงๆลุงปรับตรงนี้เลยก็ได้นะแต่ความที่มันเสียงหายไปไหนคิดว่าลืมปิดตรงวอลลุ่มข้างนอกนะโอเค ยังไม่มีการขยับอะไรไปเยอะนะก็มาเล่นกันต่อเลย80หมุนต่อ เทอร์โบสิ ตกใจนะก็เอ๊ะทำไมมันเงียบเงียบว่าเกมแปะหันไปดูอ้าวเสียงยังไม่มีไม่เป็นไรขยับกันต่อ โบ๊ะบะโบ๊ะบะกันมา กดออกเข้ามาทีนึงแล้วรู้สึกมันจ่ายดีขึ้นนะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะเบาๆลงแล้วไม่หนักเหมือนช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะโอ้อาทิตย์ที่แล้วยัง น่ารำคาญมากลุงเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฝนสักเท่าไหร่นะ มาเยอะมันก็ตกทั้งวี่ทั้งวันอะรำคาญน่ะ10มาเต็มเต็ม แหมชิงฉับ เจมาก่อน เล่นยังไงก็ไม่เบื่อนะเกมแปะเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันมีจุดพลิกง่ายๆไง นั่นไอหัวแปะไอหัวแปะมาก็ถ้าแปะโอ้โหพูดหัวแปะแปะนอนมาทันทีนะเนี่ยดอกแบบนี้บางทีมันพลิกได้ง่ายๆนะยิ่งถ้าแปะมันนอนตอนมีตัวคูณข้างในนะ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่ทุกครั้งเลยเวลากูต้องการแปะแปะมักจะไม่มา นี่นอนมาอีกรอบหนึ่งนะตัวอักษรล้วนๆเลยดีว่าติดชิงฉาบมาตัวหนึ่ง วายแถว 4J ลงหนึ่งที่จะบันเทิงเลยโอ้โห ลงดับฝันเลยคิวตั้งมาทั้งแผงเชียว เขาลุ้น JQ ดันมาเฉยวายแถว2ไปเลยลูก แม่ชิงฉาบโบ๊ะบ้ามา J มายังนิ่งๆอยู่อุ้ยสิงโตตัวหนึ่งก็พอแล้วช่องหนึ่งอะไม่ติดที่ขอสิงโตตัวหนึ่ง ยังไม่ติดสิงโตหนึ่งตัวยังไม่ติดสิงโตหนึ่งตัวยังโอ้โหไม่ยอมมานะกูก็ลุ้นสิงโตอยู่แล้วว่าจะมาสักตัวอุ้ยชิงชาบตรงนี้สวย75อุ้ยลายนอกแอบสวยว่ะ ยังไม่ทันเข้าข้างในทีนะข้างนอกนี่มาแบบคึกคักเชียวนะตื่นเต้นเชียวนะโอ้ยังมาอยู่ แม่ลุ้นโอ้โหชิงชาบเยี่ยลายแบบนี้ขอเข้าไปอยู่ข้างในได้ไหมอ่ะ ลายสวยมากนะข้างนอกตอนนี้ โบบะโบบะโอ้โหดูดิคำนวณมาเรื่อยเชียว10ไปต่อดูมาดิเจอีกไหมนั่น เอ้ยปะครับกูไปลุ้นเจทำไมปะครับมาเต็มแผง เฮ้ยเฮียดิษเรียกปลาหมอคางดำ <laughs> แกก็ไหลไปเรื่อยนะเฮียดิษของพวกเราอ่ะ เทมา ผางแม่ไม่มีผางไม่มีตื่นเต้นไม่มีอะไรเลยเว้ย มากันต่อเคมา10มา เกลียดเวลามันไม่มีคำนวณเสียงมันดังโคตร โคตรน่ารำคาญมากเลยตึงตึงตึงนะ เสียงดังไม่บันเทิงหูเลยอ่ะ <laughs> ดูดิ มา ขอซื้อที่เบ็ด20แล้วกันนะทุน 1,000 ลุงจะเล่น8คูณ14นะเป็นตัวชอบที่สุดของลุงแล้วล่ะ ชอบแม่งไม่รู้ว่าจะติดมามั่งไหมนะชอบอย่างเดียวขอมีคำนวณสักหน่อยนะ อารมณ์ไหนไม่รู้มาเล่นรอบเย็นด้วยนะรอบเย็นนี่เป็นรอบที่อันตรายพอๆกับวันเสาร์วันอาทิตย์เลยนะคนเล่นเยอะ อัตราสุ่มเสี่ยงมันก็จะกระจายมาจุกๆกันอยู่ที่เดียวกันหมดนี่แหละ อุ้ยได้เล่นเลยเว้ยวันนี้8คูณ14กับเบ็ด20ทุน 1,000 ไป เล่นแบบไหนก็ชอบเล่นนะ8คูณ14ลุงมองว่ามันมีความจ่ายง่ายอยู่นะ504 บาท J มาต่ออุ้ยสวยA กับ Q มาชิงชาบังเปาเคโอ้โหเกือบไป770อัพโผมาไวเว้ย โผมาไวแบบนี้มีลุ้น แบบนี้มีลุ้นไอ้เพื่อนรัก อึ๊บไม่ติด ขอหน่อยนึงเอ้ยยังไม่มาอีกที โอ้โหอยู่ดีๆแม่งเงียบเฉย สองหมุนสุดท้าย ไอ้ยะ เอ้ยมันมาไม้เดียวแล้วมันก็เล่นเงียบไปเลยว่ะ <laughs> ความร้ายของแปะมันเอี้ยมาไม้แรกมาให้กูดีใจนึกว่าติดมาแล้ววันนี้นะ โอ้โห6-7 ไม้หลังนี่5-6 ไม้หลังนี่แบบเงียบสนิทเลยมาสุดท้ายเขย่ามาให้หน่อยนึง ดูมันดิร้ายนะแปะเนี่ย อยู่ที่เบ็ด20เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวขอขยับข้างนอกก่อนสัก10หมุนพอ ลุงไม่อยากจะมาถึงปั่นเลยมองว่าแม่งไม่ค่อย work มาถึงปั่นเลย เอ้ยซื้อเลยขอปั่นข้างนอกสักแวบสักแป๊บก่อน พูดง่ายมันยังไม่ตกดำทีถ้าตกดำบ่อยๆเชื่อเหอะกู อัดปั่นไปเลยนะไม่สนนะ แต่ไอ้อัดซื้อไปเลยไม่มานั่งปั่นอยู่แบบนี้เวลามันหัวร้อนมันรีบไง อยากจะปั่นอยากจะซื้ออยากจะเล่นอย่างเดียวเลย ไปอุ้ยเจดอกนี้สวยทิ้งทวนทิ้งทวนทิ้งทวน ทิ้งทวนเต็มกระดานมาอยู่ไป ยังเหมือนเดิมนะจะเป็น8คูณ14เหมือนเดิมอยากจะเล่นไม่อยากตกดำบอกแปะเลย จ่ายน้อยยังรู้สึกดีกว่าตกดำนะอย่างน้อยๆได้เข้าไปเสียวข้างใน ดีกว่ายังไม่ทันเสียวแล้วก็แตกไปเลยนะเป็นสีดำนะ ฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งนะยังไม่ทันได้เสียวก็แตกเลยไป สวยจัดลูกคูณ10อีก2ครั้งอีก2ครั้ง สวยจัดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมาเล่นกันเลยไอ้ลูกรัก เรียบร้อยได้เล่นนะ8คูณ14อีกครั้งหนึ่งนะ รอบนี้ต้องมาแล้วแหละ ครั้งที่หนึ่งพางเข้าไปเจมาโอ้โหอ่างเปาอย่างเยอะ แม่ยังไม่ติดอ่างเปามา2แบบนั้นดิรักกัน 2,520 เอาไว้ เลิกได้เลยลูกกำไรมาแล้ว 1,400 เลิกได้เลยนะไม่ไปต่อแล้ว เอากำไรดีกว่าเล่นมันทำไมเยอะๆกำไรแล้ววิ่งกำไรแล้ววิ่งคือวิถีคนรวย คนไม่รวยคือคนโลภเชื่อลุง ได้ปุ๊บหนีนะนี่ยังเหลืออีก7หมุนอาจจะได้มากกว่าที่เห็นก็ได้ใครจะไปรู้นะโอ้โหไม้เดียว 2,900 ตะกี้ไม้แรกก็เยอะแบบนี้แหละแล้วก็เงียบไปเลยมาลองดูว่ารอบนี้จะเงียบอีกไหมนะ ฮึบ แหม่เงียบหนึ่งฮึบ สองฮึบ J มาเอ้ยอยากเห็น K ช่อง2แหม K ช่อง2 A ช่อง1สลับไม่มีเลยเว้ย ประทงประทัดไม่ติด ไอ้1,500มันก็แอบน้อยอยู่นะมันจะมีมามากกว่านี้ไหมสุดท้ายเอาหน่อย J มาแล้วหนึ่งปึ๊บ K ไปต่อประทัดไปต่อ ประทัดไปต่อลุ้น10แน่10มาช่องเดียวไม่พอนะโอ้1,700จะให้ลุงไปต่อทำไมกำไรมาแล้วก็พอนะนี่คือเล่นแบบ safe safe ที่ลุงไม่เอาตัวหมุนก็เพราะว่าขี้เกียจไปเพิ่มความเสี่ยงนะลุงมองว่าถ้าคูณ14ถ้ามันจะจ่าย8หมุนติดมาแบบนี้มันก็จ่ายได้อยู่นะพูดได้มันจ่ายมาแล้วนี่นะ โอเคเอาเป็นว่าถ้าอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะไปละบ๊ายบาย